สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ EP นี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีแมวข้างบ้านนะคะ หรือแมวใครก็ไม่รู้ค่ะ มากินปลาเรา เราจะทำยังไงดีคะเป็นความผิดเจ้าแมว หรือเป็นความผิดปลาเราที่มันน่ากินเกินไปกวางแนะนำนะคะ ให้ฝึกปลาของเราเนี่ยให้ไปกินแมวเขาคืนนะคะ
กินแมวเขาคืนนะคะ
แต่ในเมื่อเราอาจจะฝึกปลาไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ กฎหมายบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยง หรือคนที่รับเลี้ยงสัตว์ตัวนั้นเอาไว้ จะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายด้วยค่ะ เราจะอ้างไม่ได้ว่าหมากัดไม่ใช่ฉันกัดซะหน่อย ก็ไปเรียกกับหมาสิไม่ได้นะคะ คนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยคือเจ้าของสัตว์ค่ะ หรือไม่ก็คนที่รับเลี้ยงเอาไว้นะคะ ก็มีหน้าที่ต้องดูแลให้ดีค่ะ แต่ถ้ามันปรากฏว่าไปทำความเสียหาย เพราะว่ามันมีคนมายั่วมาเร้ามันเอาหินเขวี้ยงใส่มันเอาไม้มาตีมันอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าของสัตว์เนี่ยก็สามารถไปไล่เบี้ยจากคนที่มาเร้ามายั่วสัตว์เราได้อีกทีหนึ่งด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่เกิดความเสียหายจากสัตว์ของคนอื่นนะคะ ก็ไปเรียกค่าเสียหายกันได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ ก็ต้องดูแลดีๆด้วยนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย ไว้ นี่มัน Facebook ใครเนี่ย ทำไมเป็นรูปเราอ่ะ ใช้รูปเราหมดเลยอ่ะ เคยเจอเหตุการณ์นี้กันบ้างไหมคะ Facebook ใครก็ไม่รู้ ใช้รูปเรา ใช้ชื่อเรา ใช้รูปเราเยอะมากเลย แบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไงดีคะ?